สวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ New Hacker TV อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ AV นะครับผม เซิร์ฟ AV นะครับ เป็น ID ของพี่เองนะครับผม ก็ใครที่อยากได้ ใครที่บ่นว่า เมื่อไหร่ธนูจะมา เมื่อไหร่ปืน Dark จะมานะครับ ในราคาถูกๆ พอซื้อได้นะครับผม อันนี้ก็มากันแล้วนะครับผม พี่ก็ไปรับ ID มาจากแอดบิดนะครับผม เขามาขายนะครับผม มาขายต่อให้พี่แล้วพี่ก็มาขายนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาฝากจะให้พี่ซื้อปืนDark M36 M37 อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับก็คือจะให้ดีพี่รับตอนนี้คือ M37 M38 เท่านั้นนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ คุยมาตั้งนานนะครับผม VP 5 นะครับ ข้อมูลพื้นฐานนะครับผม มีตัวละครฝั่งแดงนะครับ ในวงล้อ 71 วันนะครับผม ช่องอาวุธเปิด 3 ช่องนะครับ เครื่องประดับก็มีโล่กัปตันอเมริกันนะครับผม แล้วก็ชุดเซ็ตมังกี้ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็กระเป๋าในวงล้อนะครับผม วงล้อเมจิกโบหมุนไปทั้งหมด 2 ครั้งนะครับผม แรงระดับ Silver II นะครับ แล้วก็แรงไมครับเวล 23 แม็กกันสร้างเวล 17 สำรวจเวล 4 นะครับ แล้วก็ไปดูปืนกันเลยนะครับผม ปืนก็มี Dark เวล 7 นะครับผม แล้วก็มีธนูวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับผม เป็นธนูรูปหัวใจนะครับ เวล 7 นะครับผม มี KSG เวล 7 นะครับ แล้วก็ SM870 เวล 7 นะครับ ไทย AK เวล 7 Evil AK เวล 7 นะครับ Evil Scar เวล 7 Vision เวล 7 นะครับ G36 เวล 7 นะครับ Evil M82A1 เวล 7 นะครับ Thompson เวล 5 ไทย M4 เวล 5 Gatling เวล 5 Evil M249 เวล 5 P90 Max นะครับ KAC เวล 8 AWP ธรรมดานะครับผม อัพ Max นะครับเวล 8 S Desert Eagle เวล 7 นะครับผม ก๊อก 18 เวล 7 นะครับ แล้วก็ลูกซองสไตล์เวล 7 นะครับผม QCW 05 เวล 7 นะครับ M4 CQB เวล 7 นะครับ แล้วก็มี บาเลตวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้นะครับผม รับประกันความสวยเลยนะครับ เวล 7 นะครับผม AUG หรือว่า ARC เวล 6 นะครับ STI เวล 5 นะครับผม F 2000 เวล 5 นะครับผม แล้วก็มี P226 เวล 5 นะครับ ขั้นต้นก็มีปืนเท่านี้นะครับผม ก็เป็น ID ที่มีปืนเยอะพอสมควรนะครับ การ์ดเดือนไม่มี การ์ดอาทิตย์ไม่มีนะครับ อ๋อ VIP ไม่ได้ซื้อนะครับผม ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาตกลงราคากันได้นะครับผม กับ ID นี้นะครับ ธนูกับดาร์กนะครับผม เห็นมีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยจัดมาให้นะครับ ไปซื้อต่อเขามานะครับผม ก็เอาเป็นว่าอยู่ที่คุณลูกค้านะครับ ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ